สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง 4H ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม WarRobots อีกเช่นเคยครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรม หรืออีเวนต์ใหม่นั่นเองครับการส่งมอบพิเศษใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับพอเริ่มต้นปุ๊บผมก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมปั๊บเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ากิจกรรมหรืออีเวนต์ในครั้งนี้ นั้นเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นครับกดมาที่กล่องส่งมอบพิเศษเลยแหละครับผมนะก็จะเจอ เที่ยวนี้เหมือนรูปลักษณ์เหมือนเป็นตัวแมลงนะทุกคนเฮ้ย เป็นตัวหุ่นยนต์ตัวน้อยอ่ะสี่ขานะครับผมให้เราได้สุ่มกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกล่องละ100ก่อนเลยครับสำหรับอีเวนต์นี้ว่ามีอะไรบรรจุอยู่บ้างนะแล้วก็มีอะไรน่าสนใจครับนะ กล่องนี้พอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นคนขับมาก่อนเลยนะครับผมเป็นคนขับใหม่ฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมคนขับใหม่2คนอธิบายเลยดีกว่าง่ายๆจะได้ผ่านไปเลยนะ มีคนขับน่าสนใจก็คือคนขับใหม่ครับนะก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เป็นคนขับ ของ เจ้าฮาราดนะครับจะเพิ่ม เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มเวลาเพิ่มเวลาที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อนที่จะ overlay ครับของปืนความร้อนนะปืนเลเซอร์ครับ นะก็คือพวกฮวังเจพวกอะไรพวกนี้นะครับ ให้มันร้อนช้านั่นเองนะอธิบายง่ายๆเลย จะได้ยิงได้นานๆครับนะ ร้อนช้านั่นเองครับจะช่วยให้ร้อนช้าขึ้น3วินาทีครับซึ่งเมื่ออัปเดตเมื่อผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยรู้สึกว่าปืนพวกฮวังเจพวกนี้มันจะร้อนเร็วมากครับเนี่ยปืนพวกนี้ เนี่ยฮวังเจแต่ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับรู้สึกว่าจะร้อนเร็วกว่าเดิมมากๆครับตอนที่เอาเปิดตัวมาใหม่ๆนะยิงนานครับกว่าจะร้อนนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ยิงแป๊บเดียวร้อนแล้วครับนะหลังจากอัปเดตครั้งที่แล้วมาเนี่ยไอ้ 8.8.9 อะนะครับ อัปเดตเข้ามาปุ๊บปืนร้อนเร็วมากนะครับนะตอนที่โดรนมาเนี่ยผมเล่นปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าปืนร้อนไปดูคนที่2ครับ นี่เลยตัวนี้คือเป็นตัวไฮไลท์เลยนะก็คือเป็นคนขับใหม่ของเจ้าเอเลสครับผมเข้ามาอยู่ในกล่องแรกครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะได้ง่ายไหมนะก็คือมันจะลด cooldown ของ skill ลง 30% ครับแล้วก็เพิ่มโบนัสความสามารถเขาเรียกความเสียหาย ให้กับอาวุธในตัวครับ 35% ก็เรียกได้ว่า ก็ทำให้เอเลสนั้นเปิดใช้ความสามารถได้เร็วขึ้นอาวุธในตัวยิงแรงขึ้นนั่นเองครับนะก็ ลองพิจารณาเอานะครับส่วน rate ในการเปิดกล่องที่จะได้นั้นโอ้โหดูครับ150กล่องฮะก็จะได้ฮวังเจเป็นตัว limited ครับ250กล่อง350กล่องอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากๆนะ โอเคฮะแล้วก็เป็นตัว limited ครับ บรรจุอยู่ปืนครับเป็นฮวังเจ limited ครับปืนเลเซอร์สาย limited นั่นเองฮะ ก็คือคงจะเอามาต้อนรับอิมุกิ limited นั่นแหละนะครับ แล้วก็บรรจุด้วยปืนต่างๆครับที่เป็นตัว limited แล้วก็เป็นตัวธรรมดาครับในกล่องแรก นี่ฮะฮวังเจแล้วก็ เทจาแล้วก็ยอเจครับโอ้โหแล้วก็ชิ้นส่วนอีกเกือบทุกชนิดเลยทุกคน นะครับนี่ฮะชิ้นส่วนของปืนแต่ละชนิดครับโอ้โหเรียกได้ว่า โอ้โห ชิ้นส่วนปืน3ชนิดครับอยู่ในกล่องแรกนะ4ชนิดเลยครับผม นี่ครับ มีทั้งตระกูลจอครับ ฟินเตอร์ นะครับตระกูลจอฟินเตอร์แล้วก็นี่ครับ3เลยนะเป็น สเปียร์ครับแล้วก็ฮวังเจตระกูลฮวังเจตระกูลเลเซอร์นั่นเองครับนะ โอ้โหชิ้นส่วนบานเบอะเลยครับผมงานนี้ก็พิจารณากันเอานะเดี๋ยวผมได้เหรียญเมื่อไหร่ก็เปิดให้เพื่อนๆได้รับชมครับ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกล่องที่2กันครับผมกล่องละ150ครับแหมมันธีมสีม่วงแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในกล่องนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะ โอ้โห เปิดมาปุ๊บก็จะเห็นหุ่นยนต์เลยครับผมขั้นเทพแต่ละตัวนี่คือเขาเรียกว่าหุ่นขั้นเทพนะครับมีทั้งตัวธรรมดาและตัว limited นะครับผมเจ้านีเทอร์ก็เป็นตัวธรรมดานะเจ้า คูเอล นะครับ แองเกิลนะครับคูเอลแองเกิลแล้วก็เจ้า โกทริกมาครับและตามมาด้วยตัวไฮไลท์เลยตัวนี้ครับ ดูแล้วแบบอย่างเท่นะทำออกมาแล้วคล้ายๆกับแหมมองด้านหน้าคล้ายๆกับตัว รู้สึกว่าคล้ายๆตัวนี่นะตรงด้านหน้าแหลมๆเนี่ยมีลายเหลืองๆแบบเนี้ย เวเฮมอสครับที่เป็นร่าง limited นะคล้ายๆตัวนี้เลยเนี่ยตรงสีสันนะครับแล้วก็ลวดลายครับ เป็น เอเดนนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะเอเดนอิโมกิ เขาอ่านว่าเอเดนหรือเอเดนหรืออาเดน เพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นมานะผมไม่ได้แข็งแรงภาษาอังกฤษอ่านผิดขออภัยฮะแต่เป็นอิโมกิ limited แน่นอนบวกเลือด 10% และก็ยังบรรจุโอ้โห โอ้รู้สึกว่าอันนี้เปิด60กล่องเพื่อนๆก็จะได้โกธิกมากันแล้วนะครับทุกคนนี่ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เฮ้ย ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ครับ โกทริกมาครับผมนะโกทริกมาก็คือ เปิด60กล่องเนี่ยการันตีได้แน่นอนครับแต่แบบจะเอาถ้าผมได้แล้วผมจะเอาไปอัพไหม ไม่รู้ว่าทุกครั้งผมเปิดถึง60กล่องหรือเปล่านะผมก็ไปจำไม่ได้นะ แต่ขอโทษถ้าจะเอาตัวอื่นแล้วก็200กล่องครับ ดุเดือดอ่ะมาดูคนขับกันบ้างครับผมก็มีคนขับที่น่าสนใจก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะก็คือ น้องซินเวียอยู่ครับแล้วมีคนขับตัวใหม่เข้ามาก็คือนี่ฮะ วูฟครับผม วูฟตัวนี้ก็จะเป็นคนขับ ของนิเตอร์ฮะเมื่อนิเตอร์เปิดใช้ความสามารถปุ๊บก็จะฮิวเลือด 10% ครับนะสำหรับเจ้าวูฟเป็นคนขับใหม่ส่วนตัวนี้รู้จักแล้วเจ้าผี ตามมาด้วยน้องคนนี้ฮะ น้องคนนี้นี่ผมยังงงๆอยู่เลยครับผมตอนแรกนึกว่าเป็นคนขับโดยตรงของอิมุกิชักไม่แน่ใจอะเขาบอกว่าในขณะที่หุ่นยนต์บินอยู่นะครับ ก็ เขาเรียกว่า จะทำให้ ไม่มากได้มากขึ้นนะครับผมอะไรเนี่ย เป็นของหุ่นยนต์จะ มากขึ้นแล้วก็จะเพิ่ม ตรงนี้ด้วยคือ พออ่านตรงนี้มันไม่ได้ระบุชื่อของหุ่นยนต์นะครับเดี๋ยวผมต้องไปศึกษารายละเอียดดูอีกทีครับแต่ที่แน่ๆก็คือเนี่ยดีครับ สร้างความเสียหายได้มากขึ้นถึงอีก 15% กันเลยทีเดียว เนี่ยสร้างความเสียหายได้มากขึ้นอีก15นะเขาบอกว่าเป็น เมื่อหุ่นยนต์อยู่ในขณะที่บินอยู่นะ มันน่าสนใจครับนะเดี๋ยวผมถ้าเกิดผมมีโอกาสได้หรือยังไงเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปตัวนี้ให้ดู มันอาจจะใช้กับหุ่นยนต์บินทุกตัวหรือเปล่านะครับก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ คุยกันได้ครับมาบอกกันนะผมเองก็ ไม่ค่อยได้ติดตามข้อมูลลึกๆเท่าไหร่ครับมันไม่ค่อยมีเวลานะทุกคนและโดยรวมข้างในก็มีชุดสีครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับอิมุกิไม่ใช่อิมุกิดิ มีชุดสีของเจ้านิเทอร์นะครับอิมุกิ แองเกิล มีใครอีกไหม แล้วก็ มาธรรมดาครับ ก็เหมือนกับว่ากล่องนี้ดูแล้วเพื่อนๆคงจะได้มาไปใช้งานกันแน่ครับมาหรือไม่ก็แองเกิล2ตัวนี้แหละ นะครับเหมือนเขาจะดันให้ไอ้2ตัวนี้ได้นะครับแต่ตัวอื่นเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจนะทุกคนก็ลองเปิดดูเอาครับ rate การเปิดของกล่องนี้ครับสูงมากครับ ต่ำสุดอยู่ที่60ครับสูงเนี่ยอยู่ที่250กันเลยทีเดียว เอาเรื่องโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกล่องสุดท้ายครับกล่องไคลแม็ก กล่องบิงโกของเรานั่นเองฮะ ก็คือเป็นกล่องไคลแม็กเลยนะมา ก็ด้านในครับกล่องย่อยครับกล่องย่อยไอ้กล่อง3ไอ้ป้าย300ป้ายย่อยเนี่ยแน่นอนฮะ ไม่พ้นยานแม่ครับเปิดขึ้นปุ๊บยานแม่มาปั๊บครับมียานแม่ใหม่ด้วยนะครับยานแม่ใหม่ตัวนี้ครับใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็ skill ดีมากครับนะพันธภาพจะเพิ่มเลือดด้วยนะเพิ่มโล่ครับพอโล่ไม่ได้ใช้ไม่ได้โดนโจมตีไม่ได้ใช้งานปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นเลือดให้เราทันทีนะ ดุเดือดนะครับเนี่ยและความทนทานของโล่ต้อง 185,000 นะ ยานแม่ตัวนี้ถือว่าน่าใช้อีกหนึ่งตัวครับสำหรับพวกสายแท้งนะครับสายเติมเลือด แล้วก็บรรจุไปด้วยเหมือนเดิมครับโอ้โหมีทอครับสามลำครับงานนี้ โฟเซนครับ นะ โฟเซนสครอมครับ อ่านถูกป่ะเนี่ย โฟเซนสครอน สคราวสครอนครับโฟเซนตัวนี้ครับ1ลำแล้วก็ตัวทอครับอีก1ลำ บรรจุไปด้วยยานแม่3ลำก็เปิดกันเอาครับชิ้นส่วนใครชิ้นส่วนมัน แล้วถ้าเกิดเปิดได้กล่องสีฟ้าครับมันภายในบรรจุด้วยโอ้โห โมดูลใหม่ครับ น่าสนใจครับตัวนี้จะช่วยซ่อมแซมแถบสีเทาให้กับไททันปืนใหม่ของไททันครับเป็นตัวเจ้าเวลอน นะเวลอนครับเป็นปืนขนาดอัลฟานั่นเองครับบรรจุอยู่ด้วย1กระบอกฮะแล้วก็เป็น ปืนของยันแม่ฮะเป็นปืนใหม่ของยันแม่ด้วยนะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็นปืนใหม่ของยันลำแม่ครับ นี่ครับ ช่วยให้โอ้ ลองไปอ่านรายละเอียดดูอีกทีฮะก็คือเป็นอันใหม่ครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยครับครั้งที่แล้วครับ นะ ป้อมปืนของยานแม่ครับแล้วก็ตามมาด้วยนี่เลย อีเทอร์ นะครับ เจ้าอีเทอร์ร่างสวยงาม ก็คือ กาลูล่าครับกาลูล่าอีเทอร์ก็อยู่ในกล่องนี้เช่นเดียวกันนะพร้อมปืนชุดเดียวกันแล้วก็เป็นอีเทอร์ตัวธรรมดา และที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวก็คือโดรนครับ นี่ฮะ โดรนนี่ครับผม อะไรเนี่ย ดอลท็อกกี้ <laughs> ตุ๊กตาดอลท็อกกี้นะครับเหมือนตุ๊กตากระต่ายนะ ดอลท็อกกี้ครับความสามารถดีมากนะเป็นโดรนที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับผมการใช้งานนะครับดีครับเพิ่มความเร็วด้วยนะครับ นะเพิ่ม damage ด้วยนะ แจ่มครับโดรนตัวนี้ก็ถือว่าดีครับดีมากเพราะโดรนใหม่นะเป็นสีทองแล้วมันจุไปด้วยโดรนครับนะ พอกลับมาก็เอามาแจกกันเลยเอ้ยไม่ใช่เอามาแจกสิเอามายัดกล่องกันเลยครับผมโอ้โห นะครับก็ตามนั้นนะ ก็เหลือกล่องสุดท้ายครับกล่องตำนานนะบิงโคในตำนานครับไปดูนิดนึง ก็แน่นอนครับเป็นใครไปไม่ได้เป็นเจ้าซีเรียส อ่านออกเสียงซีเรียสนี่แหมมันฟังดูไม่ดีซีเรียส ต้องออกเสียงว่าซีเรียส ต้องกระแดะนิดนึงนะทุกคนว่าเป็นซีเรียส <laughs> ต้องไปฝึกใหม่เยอะฮะทำไปงั้นนะครับไททันใหม่ที่สุดแสนจะ โคตรดีอ่ะนะครับ โคตรดีเลยแหละทั้งถึกทั้งทนทั้งอะไรคือศักยภาพแบบโอ้โห บรรยายกันแบบนะอย่างที่ไปทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนั่นแหละ แล้วก็บรรดาปืนใหม่ครบชุดครับนะ นี่เลย อีโวล่า ตามด้วย <laughs> อีโวล่าอีกกระบอกหนึ่งเพราะมันต้องใช้2กระบอกเนาะ แล้วก็ตามด้วย อ้าว เฮ้ย อีโวล่า3กระบอกอ๋อมันใช้ขนาดเล็ก3กระบอกทุกคนผมก็ต้องขออภัยด้วยมันไม่มีขนาดใหญ่โอ้ตายแล้วทำเป็นตกใจไปได้นะโอเคครับก็กล่องนี้ก็เป็นเจ้าซีเรียสนะครับกับปืนอีโวล่าทั้ง3กระบอกก็ไปเปิดเอางานนี้ผมได้2กระบอกแน่เลยเพราะว่าส่วนใหญ่สุ่มเนี่ยนะครับผมสุ่มเพื่อนๆดูทีไรเนี่ย มันก็ได้อยู่แค่2ป้ายมันไม่เคยได้3ป้ายทีกันดีไม่ดีได้กระบอกเดียว นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องไปลุ้นดูอันอีกทีครับผมโอเคฮะสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับเพื่อนๆหลายคนนะยังเข้าใจผิดอยู่ว่านะครับเนี่ยไปดูตรงนี้ครับ ไปดูตรงเครื่องหมายถูกที่เป็นกิจกรรมนะครับเพื่อนๆยังเข้าใจผิดอยู่ว่าพอทำกิจกรรมแล้วจะได้ของพวกนี้เลยนะครับแถวบนเนี่ยไม่ใช่นะครับ ทุกคนจะต้องไปทำกิจกรรมตรงนี้ฮะตรงที่เขียนว่าเปิดแล้ว กิจกรรมของเราครับเข้าไปดูได้เลยว่ามีอะไรบ้างก็คือนี่ครับ เนี่ยตรงเนี้ย ภารกิจเนี่ยตั้ง นี่ครับก็จะมีภารกิจให้เราทำเหมือนเดิมเข้าไปอ่านดูได้เลยครับ ชนะการต่อสู้3ครั้งเนี่ยไล่ทำอย่างนี้ครับ นะครับไล่ทำตรงนี้แล้วไปดูผลมันตรงไหนครับนะ ไปดูผลมันตรงนี้ครับ นี่เลยตรงระบบปฏิบัติการด้านล่างขวามือครับระบบปฏิบัติการ E ครับผมนี่ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จคะแนนมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนขั้นไปเรื่อย เลื่อนขั้นไปเรื่อย ที่เพื่อนๆทำแล้วได้ชัวร์ๆเนี่ยคือสายฟรีเนี่ยทำแล้วได้ชัวร์ๆเนี่ยคือที่เขียนคำว่าฟรีนะครับผม ที่เขาเขียนว่าฟรีเนี่ยป้ายฟรีเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเหรียญฟรีเนี่ย เหรียญฟรีอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆทำไปแล้วก็จะได้นะ เนี่ย ตามเลเวลเลยครับผมเนี่ยเพื่อนๆทำถึงเลเวล13เพื่อนๆก็จะได้11ด้วย9ด้วยอะไรเงี้ยอย่างนี้ด้วยเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยฟรีเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะทำยันจบเลยปุ๊บโอ้โหยันจบเลยนะเพื่อนๆเก่งมากทำยันจบเลยสายฟรีครับพอจะได้ตรงนี้ด้วยครับนี่ ไอ้กล่องนี้เท่าไหร่เนี่ย600 150อะไรพวกนี้เนี่ยได้หมดเลยครับนะก็คือทำภารกิจไปครับผมภารกิจข้างบนนี้ครับ นะสอนดูกันแล้วนะครับผมเพราะหลายๆคนถามผมเข้ามาครับ นี่ฮะ ภารกิจทั้งหมดกดดูตรงนี้ครับแล้วกดดูเลยแล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆครับ ได้แค่ไหนแค่นั้นครับมันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับของสายฟรีหรือผู้เล่นใหม่ครับ คือสายฟรีหรือผู้เล่นใหม่อ่ะไม่มีทางทำได้ถึงสุดถึงสุดนะครับเพราะว่ามันติดขีดจำกัดหลายๆอย่างนะ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเพราะกิจกรรมหรืออีเวนต์มาบ่อยมาก นะครับมาทุกเดือน เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยครั้งนี้ไม่ได้เสียดายอย่างงู้นไม่ต้องซีเรียสครับ พออีเวนต์ใหม่มาทีมันก็มีของใหม่มาทีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ พัฒนาหุ่นของเราครับเอาไว้ทำภารกิจนะดูภารกิจเตรียมเอาไว้เลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบไหนยังไง เราก็ทำหุ่นของเราเตรียมเพื่อจะทำภารกิจให้มันสำเร็จลุล่วงครับ จะได้ไปเรื่อยๆครั้งนี้ได้น้อยหน่อยครั้งต่อไปได้มากขึ้นครั้งต่อไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราได้เตรียมตัวมาอย่างดีอะไรประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วครับผมก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีครับผม